น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับผมวันนี้มีลูกค้าจัดชุดแดงเดือดนะครับนะ เป็นชุดตกกระพงนะครับบอกขอเน้นตกกระพงเลยงบที่ สี่พัน นะครับวันนี้เราก็จัดให้เลยครับผมเป็นรอก DAIWA Rev Lost อาร์ อาร์ แอล ที เบอร์ สองพันห้า ตัวนี้ปี สิบเก้า นะครับ สีแดงบอกเลยว่ามันหายากอยู่นะครับ เพราะว่าน้อยมากที่จะสั่งผลิตออกมาอีกรอบนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คันเนี่ยจะได้เป็น Shimano Magentic ตัวนี้จะเป็นตัว เอ็กซ์ ที นะครับ weight สามขีดหก แอล บี spin สองท่อนนะครับ หก ฟุต แปด นะครับ หก ฟุต แปด เอ็ม แอล เห็นไหมครับ หก ฟุต แปด นี่นะครับ ตัวนี้เหมาะกับงานกระพงมากนะครับ กระพงกระพงวังกระพงบ่อนะครับ เล่นได้งาน ยู แอล นะ เล่นเหยื่อเล็กๆเบาๆนะ เหยื่อที่ให้ไปนี่นะ เพราะว่าชุดนี้มันราคาค่อนข้างตึง เราก็จะได้เหยื่อไปนิดนึงนะครับ ได้ปลั๊กด้วย แล้วก็ได้ปลายาง ปลายางเนี่ยเราก็จัดหัวจิกมาเพิ่มให้อีกนะครับ ปกติมันจะไม่มีหัวจิกนะ ปลายางสามตัวตัวนี้ มีตัวเบ็ดมีตะกั่วนะครับ อันนี้เรามีหัวจิกให้สำหรับเล่นงานกระพงเลย แล้วก็กิฟต์ บี พี โอ เบอร์หนึ่ง สาย พี อี เบอร์หนึ่งนะครับ shock lead สามสิบ ปอนด์นี่ตัวนี้เลยนะ สวยงามครับ มาดูราคาดีกว่านะครับ รอก DAIWA Rev Lost เบอร์ สองพันห้าร้อย ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คัน Shimano Magentic เอ็กซ์ ที ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ กิฟต์ บี พี โอ สามสิบ บาท ปลายางพร้อมหัวจิกนะครับ ปลายางตัวนี้ราคา ห้าสิบ บาท หัวจิกอันนี้หัวละ สิบ บาทนะ แล้วก็ปลายางไอปลั๊ก วี แบท ดำตื้นตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท สาย พี อี สองร้อยยี่สิบ บาท สาย shock lead หกสิบห้า บาท ค่าจัดส่งอีก หนึ่งร้อย บาทครับ เบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งมวลนี้ลูกค้าจ่ายมาแค่ สี่พัน บาท จัดชุดขอความกรุณาโอนก่อนนะครับ ไม่เอาแล้วนะ มีลูกค้าทักมาบอกผมอยากจัดชุดเป็นหมื่นเป็นแสนไม่จัดให้แล้วนะครับ ถ้าไม่โอนก่อนนะนะครับ ขอบคุณที่เข้าใจแล้วก็ขอบคุณที่ไม่เข้าใจนะครับ ขอให้มีความสุขกับการตกปลาครับผม